ผมอยากเป็นมังกรเหมือนในการ์ตูนเรื่องดราก้อนบอลนะครับที่พอใครเก็บดราก้อนบอลครบแล้วเอามาให้ผมผมก็จะทำให้ความฝันของคนคนนั้นเป็นจริงทุกประการครับพอยากแน่นอนครับเพราะในการ์ตูนเขาก็หากันยากครับแต่ว่าคิดว่าการที่จะทำให้ความฝันของใครเป็นจริงได้ขนาดนั้นนะมีพลังขนาดนั้นมันต้องแลกมาด้วยความแบบความยากนิดนึงความพยายามนิดนึงอะไรอย่างนี้แต่ว่าเราทำให้เป็นจริงหมดเลยครับผมการ์ตูนมี7 7ใช่มี7 3ก็พอครับเพราะเราอยู่ช่อง3ครับนี่
ถ้าในตอนนี้ก็อยากจะมีพลังวิเศษในการเปลี่ยนและควบคุมอากาศค่ะ <laughs> เพราะว่าตอนนี้บ้านเราร้อนมาก มีอากาศที่เย็นสดชื่นขึ้นมาหน่อย ทุกคนจะได้มีแรงออกไปแบบทำนั่นทำนี่กันเนาะไม่ต้องมานั่งร้อน ต้องหลบอยู่ในแอร์ตลอดค่ะเป็นมังกรที่ ควบคุมอากาศได้ค่ะหุย ขอสักแบบ 12 ได้ไหมคะกำลังแต่งตัวสนุกไปข้างนอกเดินเล่นได้โดยที่แบบเหงื่อไม่ออกอะไรอย่างนี้
มังกรแบบในดราก้อนบอลครับผมที่แบบรวบรวมลูกแก้วมาครบ7ลูกแล้วแบบมีมังกรโผล่มาเราสามารถขอพรได้อะไรเงี้ยครับใครจะเดือดร้อนหรือว่ามีปัญหาอะไรเนี่ยเราก็สามารถช่วยได้ก็ขอได้หมดเลยครับเช่นถ้าเกิดเป็นตัวผมผมก็จะขอให้มีความสุขขอให้เจอแต่สิ่งดีๆแล้วก็ ขอให้ขอพรได้อีก10ข้ออะไรอย่างนี้
เป็นพลังที่ถ้าใครรู้สึกเหนื่อยหรืออยากพักอะไรอย่างเงี้ยก็ สามารถทำให้เขาล่องหนได้1 วันค่ะ
วันเดียวเอง
โอ้จะเอากี่ปีอะ
อ๋อโอเควันเดียวก็ได้คุยกันพี่ขอโทษ ของพี่มังกรนี่สามารถเสกให้คน ปีนไต่กำแพงได้ เป็นมังกรแมน เปลี่ยนหลอดไฟ <laughs> ไม่บางทีแบบคนตัวเล็กไง แบบอยู่ที่สูงๆหรือเก็บไม่ได้แล้วก็ปีนเนี่ยปีนสมมติปีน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 ไปอะไรแบบนี้หรือแบบถ้าแอร์พังอะไรเงี้ยฮะเราก็สามารถไปสามารถ ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าแบบไปจับจิ้งจกตุ๊กแก <laughs> นั่นแหละครับ เนี่ยครับแล้วก็สมมุติใครทำอะไรอยู่บนต้นไม้ แบบว่าอยากปีนไปดูวิวสวยๆอะไรเงี้ยก็ปีนต้นไม้ขึ้นไปได้
อยากจะมีพลังวิเศษที่สามารถเสกให้ทุกคน อายุยืนยาวแล้วก็หนุ่มสาวตลอดกาลครับผม <laughs> แล้วขอให้หนุ่มลงสาวลงมีไหมครับว่าหนุ่มลงสาวลงน่าจะมีแหละแต่ว่าขอให้แบบว่ามีสุขภาพร่างกายที่แบบแข็งแรงไปเลยแบบอายุยืนยาว100 ปี1,000 ปีแล้วแต่เลยครับเป็นอมตะไปเลยก็ได้ถ้าเกิดว่าใครหวังว่าแบบนั้นอยากให้มังกรไม้อายุเท่าไหร่ขอเป็นสัก 2,500 ปีแล้วกันฮะ ขนาดนั้นเลยตอนนั้นก็จะเป็นหนุ่มสาวตลอดกาลแบบนี้เหมือนเดิมครับก็ยังเป็นแบบนี้อยู่ยัง active แบบนี้อยู่ยังกระโดดโลดเต้นได้ขนาดนี้อยู่ นี่
ผมอยากให้ต้องเสกให้คนอื่นได้มีหุ่นดี โดยไม่ต้องออกกำลังกายไม่ต้องเข้ายิมไม่ต้องเหนื่อยนะครับผม ช่วงนี้ผมก็พยายามฟิตครับแต่มันเหนื่อยจริงๆครับรู้สึกว่าถ้ามีมังกรอันนี้มามันจะทำให้ชีวิตทุกคนง่ายขึ้น แล้วทุกคนก็จะหุ่นดีหมดครับแบบอ้ามแล้วก็หุ่นดีนะฮะทันทีไม่ต้องเข้ายิมไม่ต้องเหนื่อย ผมเหรอขี้เกียจครับแต่ผมว่าคนอื่นก็น่าจะมีปัญหานี้เหมือนกันนะครับ ใช่มังกรนี้ก็ จะดีครับผมว่าทุกคนชอบครับ
เป็นมังกรวิเศษที่สามารถอยากไปที่ไหนอยากไปทำอะไรที่ชอบก็สามารถไปได้เลยฮะและที่สำคัญนะฮะมาหาผมนี่แหละครับเดี๋ยวผมจัดให้ครับ
ใครที่อยากร่ำรวยแล้วก็มีเงินตลอดเนี่ยคือมาขอกับมังกรตัวนี้ได้เลยค่ะเสกให้เงินไม่หมดได้ค่ะ เดือนละล้าน <laughs> อย่างนั้นเลย เงินเท่านั้นที่นับ everything <laughs>